ครับผมออฟสุภเดชภัทรวดีวรกุลนะครับ
ดูดู
วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของน้องพัตเตอร์น้องพัตเตอร์ครับเชิญด้านนี้หน่อยครับน้องพัตเตอร์ครับ อ่ามาสัมภาษณ์หน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่อพัตเตอร์ครับ
วันนี้ครบอายุเท่าไหร่เอ่ย
คออายุเก้าครับ
เก้าครับ แล้ววันเกิดนี้นะครับ หนูอยากได้อะไรเอ
อยาก่ได้เลโก้ชิ้นใหญ่ๆเล
ย ได้เกิ
ย
ดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาร้องนะครับ เพลง Happy Birthday กันนะครับ อ่านะครับ อันนี้ของขวัญของมาม่านะครับ
แหมวันนี้วันนี้หมามาซื้อเค้กให้นะคะขอให้
เย้ เค้กให้
เย้
พัตเตอร์นะครับเป็นเด็กดี
อันนี้พี่ฟ้าครับพี่ฟ้า
อ่ะพี่ฟ้าคุณพอให้น้องก่อน
ขอให้พัตเตอร์มีความสุขนะคะ
แน
เน่เอาเอาคุณยายคุณยายคุณยาย
่ เอามาพัตเตอร์มา
อ่า
เอา
Birthday birthday
มันคือสิเห็นละเตอร์บาด
เออว่าเป็นหยังติด
อ่า
เอาปิดก่อน
เทียนติดเทียน
จุด
ปิดก่อนปิดก่อนที่รัก
ไฟแช็ก ไฟแช็ก
อ่าเร็วเร็วจุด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 อันนี้เราจะวนการจุดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่อันนี้เทียนตัวนี้ใส่ก่อน
เรากำลังจุดเทียนแล้ว
อย่า
ใส่ละใส่
นะครับ
ตบปากเด้อ
ละใส่หูแล้วหูแล้วเอาออกเอาไปเก็บ
เบิ่งมันสิซอยสีค่ะ
ไม่ต้องดอกเฮ็ดเอง แน่ฟ้า
อืมอยากทำเองอ่ะแม่
เออเอาเทียน ส่งมาเป็นนางเอกเบิ่งแน่
อืม
อ๋อเจนแล้ว
ทัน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 
เอาโยนใส่ขนมเค้กแล้วเร็ว
ไม่เป็นไรมีวิตามินซีสูง
อืม
อ่า อ่าโอเคนะครับ เราจะมาร้องเพลง
อ้าว
เอา
อะไรเอ่ย Happy Birthday นะครับ
Happy birthday
ดูนะครับ ดูเจ้าของวันเกิดนะครับใส่ชุดสีชมพูนะครับ
สีส้ม
อ่าสีส้มนะครับ
เอารีบดับไปเหรอ
อ่า
อ่า
ส่งมา
สาม
เราจะมารอพัตเตอร์ไปนั่งนู้นดีกว่า
สามสี่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
Day to you
Happy
Happy birthday
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
to you.
ก็เปิดไว้
เย
เอา
้
เนี่ย